สวัสดีค่ะ ช่องสไตล์ยายจิขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อจ้ะ เมื่อกี้นี่ยายจิก็ลงคลิปของอเอียดให้เลยให้แล้วจ้ะแต่มันไม่สำเร็จเด้อจ้ะ มันเด้งคืนเด้อจ้ะพี่น้อง คลิปน่ะยายจิก็เลยต้องจะเว้าใหม่จั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง แล้วจะลงใหม่ให้ เอฟ ซี ใหม่โอ้ยเนาะยายจิก็ดิ มันจะไงจะเสร็จอยู่แล้วใกล้จะแล้วอยู่แล้วพี่น้อง มันก็เด้งคืนเนาะ ยายจิก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง โทรศัพท์มันคือร้อนแท้ล่ะพี่น้องยายจิก็แปลกคือกัน อะไรก็ลบแล้วอันนู้นอันนี้ ที่มันมีอยู่ใน โทรศัพท์เนาะขยะยายจิก็ลบ ขยะ ออกแทบจะหมดทุกอย่างเลยรูปยายจิจนหายไปหลายเลยพี่น้อง รูปที่ถ่ายไว้นะ มาดูแล้วบางทีนะยายจิไม่ได้กดลบเลยนะ ยายจิจะเลือกกดกดกดลบแต่สิ่งที่ยายจิจะลบแต่ มาดูบางทีนะไปหมดเลย ยายจิก็แปลกว่าในเมื่อยายจิบ่ได้กดลบเป็นหยังมันคือคือลบหายไป ภาพยายจิ หลายๆภาพพี่น้อง เสียความรู้สึกขนาดเลยจ้ะ จะถ่ายคืนก็ไม่ได้แล้วจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง จ้ะยายจิจะให้เบิ่งเด้อจ้ะยายจิก็เว้าไป ได้ตั้งหกเจ็ดนาทีแล้วทีนี้มัน ก็ไม่สำเร็จเนาะ ยายจิก็จะให้เบิ่งเด้อจ้ะ ให้เบิ่งใหม่เนาะจ้ะอธิบายใหม่เนาะจ้ะ อเอียดหลักไม่มาเนาะจ้ะมาแต่หน่วยแปด แปดกับห้าเด้อจ้ะ แล้วอวันมาทั้งแปดทั้งหนึ่งเด้อจ้ะ ก็มากอดข้อกันมากก็คือสิบแปดเนาะจ้ะล่างหกตัวเนาะจ้ะ หนึ่งก็มาเป็นหลักหนึ่ง ล่างหกตัวแล้วก็ มาเป็นหลักหนึ่งล่างสี่ตัวสิบห้าเนาะ แล้วก็หนึ่งเป็นหน่วย มาหน่วยเพราะว่าอวันเพิ่นบ่ได้ปักหลักเนาะจ้ะ แล้วเด่นแปดอวันก็มาเก้าไม่มาเด้อจ้ะ อเอียดเพิ่นก็จะมาแต่หลักหน่วยเด้อจ้ะแปดกับห้า สี่ก็เป็น หลักหน่วยแต่มาเป็นหลักสิบเนาะจ้ะหลักสิบไม่มาเลย จ้ะเป็นจั่งใดเนาะ เอฟ ซี ก็อเอียดเพิ่นก็ขอฝากมาเด้อจ้ะขอ ขอเอาโทษขออภัยขอโทษขออภัยโอ้ยยายจิก็ว่าผิดเว้าถูกเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็ง่วงง่วงแฮงเลยพี่น้องหลับงีบเดียวหนึ่งยายจิก็เลย จั่งใดก็จะลงให้ เอฟ ซี ก่อนเนาะ ถ้าบ่ลงให้ก็เดี๋ยวเครื่องร้อนเดี๋ยวก็เด้งคืนอีกแหละพี่น้อง เดี๋ยวก็โหลดไม่ได้ เอฟ ซี ก็จะไม่ได้ดูเนาะจ้ะ ยายจิก็เว้าหลายเทื่อหลายยายจิก็ ถึงแม้ถ้าบ่สำเร็จยายจิก็จะบ่เว้าอีกจั่งซี้นะจ้ะพี่น้องก็ไม่ลงแบบนี้นะ คนเบิ่งยายจิกะ เอฟ ซี ยายจิก็น้อยอยู่แล้วแถมเวลาพูดเสร็จทำคลิปเสร็จเสร็จ มันก็โหลดไม่ได้แบบนี้ยายจิก็เลยต้อง ท้อจังซี้นะพี่น้องบางทียายจิถ้ามันถ้าเด้งอีกยายจิก็จะไม่ลงนะทีนี้นะ จ้ะ จะเตรียมแคปหน้าจอเด้อจ้าเดี๋ยวจิจะให้ดูแล้วเด้อจ้ะของอเอียดเด้อจ้ะ ทำแล้วเห็นไหมโหลดไม่ได้พี่น้อง ก็ต้องพูดใหม่แบบนี้นะยายจิก็เลย เสียเวลายายจิเนาะ เวลาพูดก็ไม่ค่อยเหมือนเดิม โอ้ยมือก็ไปแล้ว ไม่ค่อยจะทำอะไรก็ไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่เดี๋ยวนี้นะ แล้ว หลักสิบอเอียดเนาะ หกสองแปดสามเนาะจ้ะอเอียดก็เด่นสองเด่นแปดเด่นสามเด้อหลักนะพี่น้อง หลักหน่วยอเอียดเด่นเก้าศูนย์ สองแปดเด้อจ้ะหนึ่งรองเนาะจ้ะหลักสิบหกรองเด้อจ้ะอวันเด่นห้ารองสี่ ไม่มาเลย ไม่มาในนี้เลย จะไปทางไหนเนาะอวันนี่จะไปของอกอบหรือ จะไปเข้ากับอจิหรือเปล่าเนาะ วิ่งตัวเดียวเนาะจ้ะ เด่นห้าเด้อจ้ะรองสี่อวันเด้อจ้ะวิ่งตัวเดียวสอง จะมาไหมอเอียดจะมาอีกไหมจะสองอะไรจะสองสองหรือว่าจะสองเก้าสองศูนย์สองแปด หรือมาตัวรองสองหนึ่งหรือเปล่าเนาะจ้ะเพราะสองมาเนาะจ้ะอวันไม่มาแล้ว จ้า เอฟ ซี จ้าให้ดูของ ของอาจารย์ หลักสิบอกอบด้วยจ้ะ สูตรของอจอบอกอบสามอเนาะจ้ะแล้วก็ของอเอียดว่าหลัก สิบมาตัวไหนเด้อจ้ะ หลักสิบมาตัวไหนเนาะจ้ะเนาะ เอาไหมยายจิตจะทำให้เนาะ หลักสิบเนาะที่ชนเอาอย่างนี้หลักสิบที่ชนก็คือ แปดเด้อจ้ะชนกับ อนิวเนาะจ้ะ แล้วก็สาม สามชนกับอกอบ สองชนกับอกอบ อันนี้คือเป็นหลัก หลักที่มันชนกับ สามอาจารย์เด้อจ้ะ ออกเกียงก็แปดเนาะชนออกเกียงด้วยเนาะ หกไม่ชนเพราะฉะนั้นอเอียก็เด่นสองแปดสามอยู่แล้วมาครบเด้อจ้ะ แต่หน่วยเนาะอาจารย์มาหน่วยด้วยนะเพราะว่ามันจะเป็นครบสาม ครบสองตัวบนล่างเด้อจ้ะ แต่มันไม่ชนมันก็ได้แปดตัวนะพี่น้องมันก็มากไปเนาะ ยายจีดึงออกมาให้แล้วเนาะพี่น้อง ในสองตัวเนาะ หรือสามตัว สองแปดสามเจ็ดเจ็ดสองแปดสามเจ็ดสองแปดสามสี่ตัวสี่ลักเด้อพี่น้อง ก็มา ดูหลักหน่วยอเอียดเนาะ ทีนี้เอาหลักหน่วยอเอียดเนาะถ้าจะชนกับออกอบเป็นหลักสิบ เพราะออกอบมาเป็นหลักหน่วยกอดคอกันมานั่นเด้อจ้ะเด้ออนิวอเกียงเหมือนกันเด้อจ้ะก็จะมาชนอยู่ที่ ยายจิจะทำตัวชนให้ดูนะจ้ะ ก็มาชนหมดเลยเด้อจ้ะ มาชนหมดเลยทั้งห้าตัวเลย สามห้าสิบห้าก็เท่ากับสิบห้าคู่เนาะจ้ะโดยที่ไม่ต้องกลับเนาะจ้ะ เป็นไปได้อีกเด้อจ้ะพี่น้องเป็นไปได้อีกเด้อจ้ะ จ้ายายจิขอให้ เอฟ ซี ยายจิจงโชคดีนะคะ งวดนี้อเอียด อย่าพลาดนะอเอียดนะให้ เอฟ ซี มีโชคด้วยนะ ขอ เอฟ ซี จงมีโชคนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ ยายจิด้วยนะจ๊ะ อาจารย์เอียดก็ให้แค่เป็นแนวทางเด้อจ้ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ